ปัจจุบันนี้ต้องอาศัย เทคโนโลยีอาศัยหลายๆอย่างเข้าช่วย ก็รักษาหายบ้างไม่หายบ้าง บางคนเป็นหนักก็มี คือบุญมีบุญก็จะได้เจอหมอดีเจอยาดี ถ้าบุญน้อยก็กว่าจะเจอหมอเจอ เจอยาดียาที่รักษาก็ ก็ยืดเวลาออกไป นั้นการที่เรามีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ อยากจะให้อายุยืนเหมือนกับพระภากุละ ที่ท่านอายุหนึ่งร้อยหกสิบปีเนี่ย ตามประวัติท่านก็คือ สร้าง เวชกุฎีคือสร้างห้องสุขา แล้วก็ เป็นผู้ที่ถวายยา คนที่ผู้ที่ให้ยา โอสถแก่ ผู้ ภิกษุผู้ป่วยหรือผู้ที่เป็น ผู้ที่ป่วย ถวายยาอาจจะเป็นสมัยก่อนไม่มีสร้างโรงพยาบาล แต่ปัจจุบันก็มีสร้างโรงพยาบาล ก็เป็นสาธารณประโยชน์นะ บุญกุศลนั่นแหละทำให้ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ การที่จะรักษากายสังขารของเราไม่เจ็บป่วยไข้เนี่ย ต้องสังเกตตัวเองตั้งแต่เบื้องต้น หรือคนที่อายุมาก ก็ต้องคอยสังเกตนะปู่ย่าตายายว่า ท่านผิดแสลงสำแดง อาหารชนิดไหนการอยู่การ ทานแล้วทำให้ เลือดลมในตัวหมุนเวียนดีต้อง กินแบบไหนเนี่ยก็ต้องสังเกตนะคนที่อยู่ดูแลรักษาต้องสังเกต หรือแม้แต่ตัวเราเองเราก็ต้องสังเกตตัวของเรา เพื่อที่จะให้รู้ทัน รู้ทัน โรคภัยไข้เจ็บที่มาในปัจจุบัน ก็วันนี้ ให้ท่านทั้งหลายได้รู้จัก รักษากายสังขาร กายสังขารนี่เป็นสิ่งสำคัญ กับพวกเราทั้งหลายที่จะเป็นมนุษย์ ที่ลงมาสร้างบารมี บารมีจะเกิดขึ้นก็ด้วยกายนี้ ด้วยกายหยาบของเรานี้ หรือแม้แต่ ที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็ด้วยอาศัยกายหยาบนี้ ฉะนั้นการที่ได้รักษากายหยาบ ดูแลรักษาทำความสะอาด มัน สังเกตนะกายสังขารของเราทุกวันทุกวัน แล้วเราก็จะได้แข็งแรง ได้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขยืนเดินนั่งนอนเป็นสุข มีความสุขเพราะสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขเพราะ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะก็ขอความปรารถนานั้นจงบังเกิดขึ้น กับท่านทั้งหลายด้วยอำนาจแห่ง บุญกุศลที่สั่งสมมา